พระมหาเทวี
เราคนเดียวจะไหวเหรอ
วันนี้รับงานสองจ็อบ
อ้าวไม่ใช่ไม่ได้ขึ้น มองที่กล้องฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่อง Sailor Max นะคะ ทำไมมาดูแห้งจังเลยวะวันนี้ แห้งตั้งแต่ไมค์แล้วเนี่ยวันนี้มาออกมากันนะก็คือแบบว่าใช้ไมค์แบบเขาเรียกว่าไงไมค์ ดี ไอ วาย เนาะ
ใช่
ตอนแรกอะจะเอาไมค์อีกตัวหนึ่งมาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยบีบไมค์ผิดไปเอาไมค์ตัวนี้มาแทนกลายเป็นว่าตอนนี้ต้องถือไมค์ไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย ลืมบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่หัวลำโพงวันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่หัวลำโพงก็ยังไม่รู้
นั่นน่ะสิ
แต่คือว่าเดี๋ยวจะได้เห็นแน่ว่าเรามาทำอะไรกันที่แน่ตอนนี้รถเยอะมากแล้วก็ร้อนมากเมื่อกี้เราเดินไปที่คาเฟ่ The Mustang Blue มานะแต่ไม่ได้เข้าเพราะว่าคนเยอะเพราะว่าจุดหมายของเราวันนี้คือเรามาที่หัวลำโพงเราจะมาถ่ายรูปกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานหัวลำโพงเขาก็จะย้ายไปแล้วก็จะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวส่วนที่เขาจะย้ายไปเนี่ยคือย้ายไปอยู่ที่บางซื่อสถานีกลางบางซื่อที่ใหญ่มากรวมทุกสายรวมทุกขนส่งจะอยู่ที่นู่นหมดเลยอนาคตเนี่ยเวลาจะเดินทางอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นนะก็คือมันแบบว่าจะเป็นที่เดียวอ่ะ
นะ มัน
อากาศก็อืม
อืม ก็หน้าร้อนเมืองไทยอะเนาะ
อืมก็จะตาหยี
มีอารมณ์เหมือนไอ้นี่เลยอะวัดอรุณ
เอ้ยแต่วัดอรุณนี่คือสุดยอดของความร้อนนี่ยังแบบว่าเดินได้นะตอนที่ไปวัดอรุณนี่คือเดินไม่ได้เลยแบบร้อนมากเจอร่มเจออะไรคือแบบวิ่งไต่อย่างเดียวเลยเอออันนี้เรือเรือเนี่ยเรือโซลาร์เซลล์อ่ะเออตรงนู้นเนี่ยเห็นนะตรงนู้นเนี่ยเขาจะเป็นเรือโซลาร์เซลล์ทุกคน
เออ แล้วเขาวิ่งไปไหนอะ
วิ่งไปไหนหรอ
เออ
ไม่รู้รู้หรอกคลองแสนแสบ <laughs> แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปสถานีหัวลำโพงหรือว่าเลขชื่อหนึ่งชื่อจริงๆของเขาคือสถานีกรุงเทพ
อ้าวเหรอ
ใช่จริงๆเขาชื่อสถานีกรุงเทพแต่ด้วยความที่ คนเอ่อเรียกกันติดปากก็จะเป็นเรียกกันเป็นที่สถานีหัวลำโพงแล้วรู้ไหมว่าหัวลำโพงเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
รัชกาลที่ห้า
ห้าเลยเหรอ
ใช่เกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
โหนี่ก็ตั้งกี่กี่ปีมาแล้วเนี่ย
ก็ร้อยปีอะเนาะถ้าแม็กจำไม่ผิดอ่ะคือหัวลำโพงอ่ะเขาเคยมีการซ่อมแซมมาก่อนหน้านี้ถึงแล้วทุกคนเราถึงหน้าสถานีหัวลำโพงแล้ว ร้อนเวอร์เลย
แต่มันก็เป็นสถานที่ฮิตคนมาถ่ายรูปเนาะ
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่ข้างในสถานีแล้วนะครับอ้าวมันอยู่ในกล้องด้วยดิ นี่
เออนี่จะไปไปไหนกันคะ
นี่ไปไหน
วันนี้รับงานสองจ็อบ งานแต่งรอบเช้า
แล้วอีกงานหนึ่ง
นี่ไงงานนี้แหละ รับรับรับช่างอะไรไปเป็นเป็นตากล้อง
<laughs> เออวันนี้นี่เข้ามาในสถานีจะเดินทางไปไหนครับ
ว่าจะไปปัตตานีเลยอะค่ะ
ไปหาใครเนี่ย
พระมหาเทวี
แต่ตอนนี้พระมหาเทวีเจ้าอยู่ที่พารากอนตอนนี้
เอาเหรอ
ใช่ตอนนี้ตอนนี้พระมหาเทวีเจ้าอยู่ที่พารากอนแล้ว
เราต้องไปหาหรือเปล่า
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราจะไปอ่ะ
ไม่เอาหรอก เราสู้เขาไม่ได้
โอ้ เราคนเดียวจะไหวเหรอ
ไม่ไหว
อื มาเล่ากันดีกว่าจ๋าเคยมาขึ้นที่สถานีหัวลำโพงไหม
เคย
เคยไปไหน
เคยตอนปีหนึ่งตอนประถมนิเทศเขาพาไปจังหวัดอะไรนะสักอย่างจำไม่ได้
อ่า อ่า อ้าว จังหวัดอะไรอ่ะ
อันนั้น ไม่รู้จำไม่ได้
คุณต้องตอบให้ได้ว่าจังหวัดอะไร
ราชบุรี
คุณต้องตอบให้ได้หนึ่ง
ราชบุรี
สอง
เพชรบูรณ์ราชบุรีเอ๊ะไม่รู้เหมือนกันอ่าราชบุรี
สาม หมดเวลาคุณตอบไม่ได้อีกแล้วคุณพูดจริงหรือพูดโกหก
ทุกคนมา
เราพูดเราพูดจริงๆปีหนึ่งไงอันนี้อายุย่างเข้าจะสามสิบแล้วค่ะห่างจบการศึกษามาประมาณเจ็ดแปดปีแล้วก็แบบลืมเป็นปกติ
อ๋อ ก็คือว่าคนที่มีอายุ
เอ๊ะ
<laughs>
ได้ข่าวว่าเยอะก็ด้วยนะ
ไม่เป็นไรแต่เรายังแซบไงเออเรายังแซบ
อ๋อแซบแซบสามสิบยังแจ๋ว
ใช่ เรายังสามสิบยังแจ๋ว อายุเพียงตัวเลข ส่วนหน้าตาก็ ก็ช่างมันกัน
นั่นแหละทริปแรกคือตอนปีหนึ่งแล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนไปชุมพร
อ่า อ่า
โอ้โหทรหดอดทนมาก
เป็นไงตอนไปชุมพรนี่นั่งรถไฟแบบว่าตู้แอร์หรือว่า
ตู้ธรรมดาเลยตู้อย่างนี้เลยอ่ะเออ
ตู้อย่างเงี้ยเหรอ อย่างงี้ใช่ไหม
เป็นแบบธรรมชาติเลยอ่ะ
แล้วเป็นยังไง
พอถึงชุมพรปุ๊บอ่ะก็อารมณ์แบบ two-tone อ่ะหน้า two-tone อ่ะไอ้หน้านี่หันออกก็หน้าต่างก็จะอีกสีหนึ่ง <laughs> นี่ก็อีกสีหนึ่งบอกว่าพอแล้วพอกันทีพอแค่นี้กับรถไฟไม่ไหวจริง
เฮ้ย แต่รถไฟตอนนี้เขาพัฒนาแล้วนะเขาตอนนี้รถไฟเขาจะมีเป็นรถไฟที่ขบวนใหม่อ่ะ
ๆแต่รถไฟรถไฟที่ที่ที่จะไปไหนนะเชียงใหม่อ่ะที่เป็นรถไฟสีแดงๆอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
อันนั้นอ่ะโดนทุกคนน่ะโดนมากอันนั้นอ่ะ
ขอโทษนะพอดีไมค์มันจับลำบากแล้วมือเริ่มสั่นแล้วมันมันหนัก
มาอันนี้ได้ไหมหรือว่าต้องอยู่ตรงนู้น
เออ งั้นก็เออ งั้นก็ถืออย่างนี้ไปเลย เออ
เหมือนนักข่าวเหรอ
<laughs> ใช่ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ถืออย่างนี้ได้เหรอ
ใช่มันเป็นไมค์อย่างเงี้ย ได้ก็เดี๋ยวเหมือนไมค์นักข่าวแกสัมภาษณ์เสียงชัดด้วย
บอกว่าอ่ะแล้วคุณแบ๊กเคยนั่งรถไฟไปที่ไหน
เออเคย อ๋อ หนองปลาดุก อ๋อไม่เกี่ยวอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็เคยไปเคยเคยนั่งรถไฟ ตอนนั้นนั่งรถไฟฟรีไปที่หัวหิน ซึ่งร้อนอย่างเคยบอกให้ฟัง <laughs> ไม่ต้องตื้นแล้วแหละคือตอนนั้นอะที่นั่งไปอะก็น่าจะสิบสิบกว่าปีแล้วเหมือนกัน
ตืด เอาเหรอ สิบกว่าปีแล้วอ๋อ
สิบกว่าปีแล้วเหมือนกัน เพราะว่าสมัยสมัยนี้มันเขาไม่รู้ว่าเดี๋ยวสมัยเนี้ยเขายังมีรถไฟฟรีหรือเปล่าแต่สมัยนั้นอ่ะเขาจะมีนั่งรถไฟฟรีไปถึงหัวหินใช่ไหมนั่งจากนี่แหละสถานีหัวลำโพงจำได้ว่าขึ้นรถไฟอ่ะประมาณหกโมงเช้าแล้วไปถึงนู่นอ่ะเกือบบ่ายสองใช่
หัวหินนะนะ หกโมงเช้าหัวหินถึงบ่ายสอง
ใช่จอดแวะทุกที่ที่ทุกรอบแต่คือมันมันมันก็คลาสสิกอย่างหนึ่งการที่เราแบบนั่งรถไฟอย่างเงี้ยบางทีอะเขาจอดตามป้ายอย่างเงี้ยเขาก็จะมีพวกแบบข้าวเออเป็นแบบข้าวมัดข้าวต้มมัดหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นข้าวบัวใช่ไหมไอ้ข้าวอะไรนะ
อืม ของมาขาย เออ ใช่ใช่ ข้าวดิห่อใบบัว
ใบบัวเออข้าวห่อใบบัว
เออ
ข้าวห่อใบบัวข้าวห่อใบตองอย่างเงี้ยก็จะมีขายเต็มเลยแล้วก็ก็ซื้อกินแทบจะทุกสถานีเหมือนกันจนไปถึงหัวหินก็แทบจะไม่มีตังค์แล้วเพราะว่าหมด
ก็ซื้อซื้อตามตามทางที่เขาขึ้นมาขาย
ใช่ แล้วก็ตอนนั้นก็คือยังยังเด็กอยู่แล้วก็คือด้วยแบบแสลนแตนอยากจะไปไงแล้วพอเชื่อมาไปหัวหินนะแล้วก็ไปพักพวกเกสต์เฮาส์แบบธรรมดาจำได้ว่าพักห้องคืนละสามร้อยหุยสมัยนั้นสามร้อยโคตรแพงเลยตอนเด็กๆอะ
สามร้อยอืม
ตอนนี้ก็ถามว่าพักได้ไหมก็พักได้นะแต่ก็พอดีเราแบบ รวยแล้วอะไรอย่างงี้
เหรอ เหรอ
<laughs> ไม่หรอกจริงๆมันก็พักได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนั้นอะอยู่ใกล้โรงแรมฮิลตันด้วยถ้าสมมุติเราไปพักตรงนั้นใช่ไหม
อืม
เราก็แอบได้เฮ้ยไปพักที่ไหนแกอ๋อพักโรงแรมฮิลตัน
ตรงนี้ อ่า
เปล่าจริงๆแล้วอยู่ข้างๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าขากลับอ่ะอันเนี้ยสบายหน่อยเพราะว่ากลับตอนเย็นแล้วมาถึงเนี่ย
เช้า อย่าบอกนะว่าเช้า
จำ ไม่ใช่รู้สึกว่ากลับประมาณบ่ายแต่ไม่รู้บ่ายกี่โมงแต่มาถึงเนี่ยประมาณสามทุ่มนั่งแม่งโคตรนานอะนานมากแต่ด้วยความที่มันเออมันเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่ได้ร้อน
มันก็ชิลแล้วเนาะ
เออมันก็ชิลแล้วมันก็ดีแล้วก็ครั้งเดียวพอถ้าครั้งหน้าต่อไปก็คงแบบว่าต้องนั่งบนตู้แอร์ดีกว่าเพราะว่าบ้านเราก็เนาะมันไม่ได้แบบ
ด้วยอากาศอะเนาะ
อืมคือว่าแต่จริงๆแล้ว
นั่งได้ไหมก็นั่งได้นะรถธรรมดา
การ นั่งได้แต่ขอนั่งช่วงหน้าหนาวได้ปะ
หน้าหนาวมีด้วยเหรอ มีหนึ่งวันอย่างเงี้ยเหรอ
มี เออ <laughs> ก็ไปลุ้นไปลุ้นข้างหน้าอีกทีนึงว่าเราจะได้หนาวหรือเปล่า
อ๋อ ก็คือปกติอะนั่งจากกรุงเทพก็หน้าหนาวไง แต่ถ้าลงใต้อะใต้มันไม่มีหน้าหนาวไง
ใช่ ใช่ใต้มีแต่น่ารัก
โอ๊ย
เองตรงกันเองจ้าพูดถึงที่เนี่ยมันมันคลาสสิกเนาะซึ่งมันก็อยู่มานานมากอ่ะอืม
ก็ตามที่คุณแม็กบอกก็ตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
ใช่แต่ถ้าเป็นแบบว่าประวัติศาสตร์เชิงลึกก็ไปหากันเองนะก็นี่เป็นประวัติศาสตร์อย่างคร่าวอย่างคร่าวแบบคร่าวมากจริงๆไม่ต้องบอกก็ได้เพราะมันก็มีอยู่แล้วแต่ก็อยากจะบอกเพราะว่าทำไมก็ให้รู้ว่าเรามีความรู้ห่างอึ่ง
เออ หางอึ่ง
<laughs>
มีความรู้เท่าหางอึ่งก่อนที่เขาจะปิดอยากจะมานั่งเปล่า
ใครรู้ ก็อยากมานั่งนะแต่จริงๆอยากไปนั่งจริงๆอยากไปนั่งที่สถานีกลางบางซื่อสถานีใหม่เพราะว่าแบบมันมันใหญ่มากทุกคนมันไฮโซมันแบบ
เคยผ่านเนาะแบบมันดูแบบหรูห่ราแบบคล้ายๆสุวรรณภูมิเลยอะ
ใช มันเหมือน เออนี่ตอนนี้รถไฟกำลังเข้าหลายชานชาลาแล้วอ้าวไม่ใช่ไม่ได้ขึ้น ตอนนี้เราย้ายกันมาอยู่ที่ไอคอนสยามแล้วซื้อ แซลมอนย่างกินกันคนละไม้แล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันที่ร้านร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจะมีคนเขาพาไปกินตอนนี้ก็คือแบบว่าแวะมาเติมพลังจากหัวลำโพงมาถึงไอคอนเพื่อมากินนี่แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวข้างนอกต่อตอนแรกจะกินที่นี่แหละแต่มีคนนึงเขาอยากจะกินข้าวกับเราด้วยไงก็เลยแบบ
งอแงเนาะ
เอององแงมากเลยอ่ะก็เลยแบบว่าอ่ะ
กินด้วยก็ได้
ใช่แล้วก็เลยกินแบบแซลมอนกับ หอมๆให้ทุกคนดูก่อนนะ อร่อยมาก อร่อยไหม
ดี ดี
ดีมากเลยอ่ะไม้ใหญ่ด้วยเดี๋ยวกินอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปกินข้าวกันต่อเนอะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าว แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านพี่กรณ์นะครับร้านประจำของเราที่เรากินกันร้านนี้อร่อยมากร้านนี้อยู่ตรงไหนนะ
ก่อนก่อนตลาดสำเร็จเออก็
ก่อนตลาดสำเหร่จะมีชื่อว่าร้านพี่กรณ์เลย
แปดริ้วป่ะเออ
ใช่ข้าวต้มแปดริ้วตรงนี้นี่ป้ายนี้เลยนะทุกคน ไปข้าวต้มแปดริ้วที่นี่อาหารอร่อยมากคือแม็กอะมากินประจำเลยร้านนี้
แต่
ไปอ่ะ
มีก่อน
ถ้าแบบแม็กมากินก็จะมีกินต้มยำ มีผัดกุ้ยช่าย
เนื้อขาว
กุ้ยช่ายขาว
เนื้อปลาผัดชา
แล้วพวกเนื้อปลาผัดฉ่า
ไข่เจียวหมูสับ
เออแล้วก็ไข่เจียวหมูสับ
เออไม่เอานี้ใครจะพูดไม่เอา
มาแล้วนี่ยำ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อันนี้ต้มยำของเด็ด
คุณน่ากินเนาะ เออมา
โอ้เด็ดๆทั้งนั้นเลย ต้มยำนี่คือแบบแซ่บมากทุกคนผัดผักบุ้งหมูกรอบ ขอกินให้ดูนะนี่กับข้าว อร่อยอ่ะ โอเคไม่ไหวแล้วขอกินข้าวก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวขอปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วก็ฝากแชร์คลิปแม็กด้วย แล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยมาคุยกันใต้คลิปได้นะเออมาคุยกันได้ไม่ต้องกลัวคุยกันได้เลยใต้คลิป อยากจะแนะนำอะไรก็แนะนำมาได้เลยนะ เพราะว่าอยากให้แนะนำแต่ถ้าไม่อยากแนะนำก็แนะนำแต่ถ้าไม่อยากแนะนำก็คุยน่าจะไปทำอะไรใหม่หรือไปทำ challenge อะไรเดี๋ยวจะคอยดูแล้วกัน